สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องเด่นเย็นนี้นะครับกลับมาพบกันเช่นเคย แต่ว่าบรรยากาศคึกคักมากกว่าเดิม เพราะว่าเราอยู่ในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องเด่นเย็นนี้ก็มีของขวัญปีใหม่พิเศษสุดนะคะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
มีอะไรฮะ
จะพาไปดูไฟสวยๆที่ถนนราชดำเนินนะคะ
อ๋อ
ค่ะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงไปดู
อืม
ครับ
ด้วยตัวเองแล้ว แต่ว่าหลายคนเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไป
ค่ะ
เออเออ
อ่า เราก็เลยอยากจะมีภาพที่วันนี้คุณผู้ชมได้ชมแล้วเนี่ยเรียกว่าเต็มอิ่มแน่นอน
ใช่ครับ เพราะว่าการติดไฟเนี่ย
ค่ะ
เราดูได้ตั้งแต่ท้องสนามหลวงใช่ไหม
ค่ะ
ไล่ไปจนถึงลานพระราชวังดุสิตนะครับ แต่ว่าเรื่องเด่นเย็นนี้จะให้ดูแบบธรรมดาไม่ได้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะครับ เราจะดูแบบไหนนะฮะ
เราจะดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย
โอ้โห
อ่า
รอบทิศทาง
นะคะ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่รับชมนะคะผ่านทาง
ครับ
Facebook หรือว่า YouTube นะคะให้สังเกตสัญลักษณ์ของ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศาแล้วคลิกเข้าไปเลยนะคะ
ครับ
คุณจะได้เห็นภาพไฟที่ถนนราชดำเนินแบบรอบทิศทางเลยทีเดียวค่ะ
เหมือนกับว่าเราไปยืนอยู่กลางถนนราชดำเนินจริงๆ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
นะฮะ
วันนี้ไม่ได้ยืนนะคะ เราจะชมโดยเราอยู่บน chopper ค่ะ
อ่าถ้างั้นตามมาตามมา
อ่า
ตามมาเลยค่ะ
บุ้ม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 
ค่ะ
เชิญชมเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We got into a drifting bank and then we got upset. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
โอ้โห เป็นไงฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็น
สวยไหม
ตระการ
ไงฮะ
คะ
ตา
ไม่ธรรมดา
อ่
ค่
นะครับ
า
ไม่ธรรมด
ะ
ค่ะถ้าดูจากภาพนิ่งหรือว่า
า
VDO ที่ช่างภาพถ่ายคุณจะเห็นมุมเดียว
โอ้โห
ค่ะ
แต่อันนี้ด้วยตัวคุณเองสามารถที่จะดูได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย
โทษนะเห็น
มาทุกองศาเลย
เห็นแม้กระทั่งศีรษะคนขี่ chopper อะ
ค่ะ
<laughs> คิดดูแล้วกัน
นะ
โอ้โห นะ แล้วคือนี่คือรูปแบบใหม่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของการเสนอข่าวนะฮะ และนี่คือเรื่องแรกเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
ลำดับต่อๆไปเนี่ย เรายังมีอีกหลายๆเรื่องที่จะนำเสนอด้วยรูปแบบนี้
อา อยากให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
นะครับ
ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนหวังว่าคงชอบนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtail ring.